ว่าไงตัวแสบ วันนี้น้ำขิงมานอนใกล้แม่ น้ำขิงอยากให้แม่เล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกใช่ไหมลูก วันนี้น้ำขิงอยากฟังเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่เล่าเรื่องคุณทองแดงให้หนูฟังดีไหม น้ำขิงรู้จักคุณทองแดงไหมลูก เดี๋ยวแม่เล่าประวัติคุณทองแดงให้ขิงฟังดีกว่า คุณทองแดงอ่ะ เป็นสุนัขทรงเลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยงลำดับที่สิบเจ็ดของพระองค์เลยนะ คุณทองแดงเป็นลูกของแดง ซึ่งเป็นหมาจรจัด แถวซอยศูนย์พัฒนาถนนพระรามเก้า เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงนำมาเลี้ยงหลังจากเสด็จไปเปิดศูนย์แพทย์พัฒนา ตอนนั้นน่ะได้มีหมอท่านหนึ่งนำมาถวายให้กับพระองค์ คุณทองแดงเกิดก่อนลูกของมะลิหนึ่งวัน มะลิเนี่ยก็เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ท่านเหมือนกันนะลูกนะ ลูกๆของมะลิเกิดวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้ทรงยกทองแดงให้มะลิเป็นผู้เลี้ยงดู คุณทองแดงมีผู้มีพี่น้องรวมกันกับคุณทองแดงด้วยเนี่ยทั้งหมดเจ็ดตัว ชาวบ้านแถวนั้นตั้งชื่อ ให้ว่าทองแดง คุณทองแดงเป็นสุนัขตัวเมีย คุณทองแดงเป็นผู้หญิงเหมือนหนูเลยลูก เดี๋ยวแม่จะไล่ชื่อพี่น้องของคุณทองแดงให้หนูฟังนะ พี่น้องคุณทองแดงมีชื่อว่า ฮาลัว หนุน ทองเหลือง ไอ้เจ้าทองเหลืองเนี่ยได้ไปอยู่บ้านข้าราชบริพารท่านหนึ่ง แล้วก็มีชื่อละมุน โกโล แล้วก็โกโส คุณทองแดงมีลักษณะพิเศษกว่าสุนัขตัวอื่นนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ขิงฟังเองนะลูก คุณทองแดงมีสายสร้อยรอบคอหนึ่งเส้น มีถุงเท้าขาวทั้งสี่ขา มีหางม้วนขดเป็นวง ปลายหางดอกสีขาว แล้วก็มีจมูกแด่น คุณทองแดงนั้นได้เข้าถวายตัวเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นอายุได้ประมาณเดือนกว่าๆเอง ถวายตัวที่พระพระตำหนักสวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้ทรงค้นพบจากในหนังสือว่า คุณทองแดงมีลักษณะคล้ายคลึงกับสุนัขพันธุ์บาเซนจิ ซึ่งเป็นสุนัขโบราณที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางแอฟริกาใต้ นิยมใช้งานในการล่าสัตว์ แต่คุณทองแดงเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าพันธุ์บาเซนจิทั่วไป พระองค์จึงทรงเรียกคุณทองแดงว่าเป็นสุนัขพันธุ์ไทยซุปเปอร์บาเซนจิ พระองค์ทรงมีอารมณ์ขันไหมลูก คุณทองแดงมีลูกกับทองแท้ มีทั้งหมดเก้าตัวเลยนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็เลยทรงตั้งชื่อให้กับลูกของคุณทองแดง เป็นชื่อของขนมไทยที่มีขึ้นมีคำขึ้นต้นว่าทองทั้งหมดเลยนะลูก และได้ทรงพระราชทานนามสกุลให้ด้วย นามสกุลที่พระราชทานให้ก็คือสุวรรณชาติ ชื่อของลูกของคุณทองแดงก็มีนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวแม่จะไล่ให้ฟังนะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะ ชื่อทองชมพูนุช ทองเอก ทองม้วน ทองทัด ทองพลุ ทองหยิบ ทองหยอด ทองอัด แล้วก็ทองนพคุณ ชื่อเพราะไหมลูกทั้งเก้าตัวเลยเป็นชื่อขนมไทยหมดเลยนะ แล้วคุณทองแดงอ่ะก็มีหลานๆอีกเยอะแยะมากเลยนะลูกนะ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที คุณทองแดงก็ได้เสียชีวิตลงเพราะว่าโรคชราที่วังไกลกังวล ส่วนร่างของคุณทองแดงเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตร เกษตรศาสตร์หัวหิน คุณทองแดงตอนนั้นน่ะที่เสียชีวิตน่ะอายุอายุรวมได้ประมาณ สิบเจ็ด ปี หนึ่งเดือนกับอีก สิบเก้า วัน คุณทองแดงอ่ะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์กับพระองค์ท่านมากเลยนะลูกนะ หนูรู้หรือเปล่า เป็นไงมั่งลูกสนุกไหม ไว้วันหลังแม่เล่าเรื่องอื่นๆให้กับหนูฟังอีกนะลูกนะ ดีไหมลูก เจ้าตัวแสบของแม่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้เรื่องคุณทองแดงสนุกไหมคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้ำขิง GinGer Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย